สวย
โอเคมาละ
เอ้ยเปิดแสงโหมดได้นะทุกคนเปิดแสงโหมดได้
เออแต่ตอนนี้บ้านใครพายุเข้าหรือเปล่า
เออ เออบ้านถ้าผมจำไม่ผิดบ้าน
<laughs> ช่างมัน โอเค เดี๋ยวนะอย่างแรกเราต้องหาอะไรนะ
หากล่อง อ่านอยู่
ไอ้แบบนี้เคยเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย
หากล่องนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเปิดไฟได้เนาะไอ้เหี้ยกูชอบ movement การหันมา มันดู smooth ดี
กูมีของแบบช่วยทำให้มันสตันไปทีนึงได้นะอันนี้บอกว่า
และคือ และคือมังกรทิพย์อะ <laughs> มังกรทิพย์ตัวสว่างจ้าเลยเหี้ยหันไฟฉายไปนี่ตาบอดได้เลยนะเว้ย
มัน
ว่า
เนี่ย
มัน
ทำอะไรได้
ไม่รู้ว่ะไล่ผีเหรอะ เฮ้ยเว
น่าจะ
ลามองใกล้ๆภาพมันเบลอด้วยไอ้เหี้ย
ยิงใส่ผีได้มั้ง
เยสแบบดีว่ะ แบบดีแบบดี
ยิงใส่ผีได้มั้ง
เออลองยิงใส่ตูดผีอะ เอ้ยได้ยินเสียงผีปะ
ขอภาพมันเบอร์
ไม่น่าใช่ ไม่เวลามันเข้าใกล้วัตถุเกินไปมันจะภาพเบลอมั้ง
มันจะถ้าภาพขึ้นเป็นหน้าสีแดง
ต้องฟังเสียงด้วย
กุญแจกุญแจ
เออครับ
เอ้ยนี่ไงได้กุญแจแล้ว
กูได้กุญแจ
เดี๋ยวคุณแจแล้วต้องหากล่องไปเปิดกล่อง
เดี๋ยวนะมัง เดี๋ยวนะเราไม่รอมังกรดิฟเลยมังกรดิฟอยู่ไหนวะ
โอ้ช่างแม่มัน
อ้าวช่างแม่มัน เออมังกรดิฟ
ทำไมกูเห็นตัวแอมมันล่องหนวะ กูเห็นบอลล่องหน
อ้าว เรียบร้อย
เอาช่างมันช่างแม่มัน
ไม่เป็นไรแบบนี้ไม่น่าจะได้ออกแบบมาเพื่อมองเห็นกันวะนั่นไงไอ้เหี้ยมังกรดิฟอยู่ไกลๆกูยังเห็นนะไอ้สัตว์ตัวขาวสว่างเชียว
เออ อืมขาวช่า
โหเธอ
อืม
ไอตัวนี้ยังกลัวกว่าไอตัวนี้ยังน่ากลัวกว่าผีอ่ะ
ไอ้หน้าม่วง
มัน ผีมาผีมา
<laughs> ผีมาเหรอ
ผีมาใช่ปะไม่ใช่ ผีมาวงแตกกูบอกเลย
เหมือนได้ยินเสียงปะวะ ไม่น่าใช่เนาะ
มันอยู่ชั้นล่างเนาะ อร่อยเช็คลาดแล้วให้หน่อย
ปกติมันจะอยู่ชั้นบนนะตอนแรกอะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง อยู่แถวๆเนี้ยแหละ ไม่แถวนี้ก็ข้างบนอะ
เอามันอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างอาชิบหายละ
เอื้อตายเลย
ก็บอลละบอลอยู่ข้างบนเว้ยแต่ว่าบอลอยู่ข้างบน
วะ มังกรที่ตายเออ
เอออยู่หน้าประตูแล้วตายเลย
โอ้ยมันมาไอ้เหี้ยแอบเลย
แบบ
เชยมังกรทิพย์กูตายเหรอ อ๋อยังนี่หว่าถ้าตายไอ้แบบเนี้ยถ้าตายคือโดนเตะออกจากเซิร์ฟเลยนะเว้ยโคตรเถื่อนไอ้เหี้ย
มันไม่เตะเว้ยมัน warp กลับบ้านเลย
ใช่มัน warp มันเตะออกจากเซิร์ฟเล่นไงแล้ว
มันให้ warp กลับ
warp พากลับบ้านพากลับไปหาพ่อแม่พี่น้อง
ผมจะไม่ใช้ของอันนี้เปลืองนะแต่ผมอยากลองใช้ดู จะใช้ตอนมันระดับยากนี่
เดี๋ยวนะมันย้อนกลับมาเหรอ
เฮ้ยมันย้อนกลับมา ทำไมไม่ใช่มันมาทางนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังปลอดภัยอยู่ โอเคเนาะมังกรดิฟยังไม่ตายเนาะโอเคยังไม่ตาย
ใครก็ได้ไปเช็คตรงนั้นให้หน่อย เฮ้ยมันมา
มาเหรอเฮียละเฮียละ
ใช่มัน ไปละ
ชิบหายชิบหายหาตู้ โอเคมีตู้อยู่ห้องนี้
วิ่ง
<laughs> มีตู้อยู่ห้องนี้พอดีเลยโอเคกูเห็นแอดลอดแม่งซ่อนอยู่ไอ้เหี้ยกำลังจะเข้าตู้แอดลอดเลยสัสเกือบละ โอ้ยขนตูดลุกครับผม
ไอ้มัน warp นะเนี่ย <coughs> มัน
เออแต่
warp
ใช่ตะกี้มัน warp ไปเลย เฮ้ยเจอ
เออกูเจอกล่องละ
สวยเจอกล่องแล้วอุ้ยเงินเป็นกองขอละกัน
เจอยัน เจอยันโอ้ยนี่ไงจบ
เอ้าเอ้า
จะได้จบละ
เอา easy จัด เอ้า
เออยันติดไว้ไหน
ง่ายจังอะ
ผมจะติดไว้นี่แล้วกัน ผมติดไว้นี่แล้วกัน ใครได้มาติดไว้นี่ดิ
เออ เราก็ต้องรอผีดิเราก็ต้องรอผีเดินมาฝั่งนี้
ใครได้รอผีดิ
ไอ้เหี้ย
รอตีนมา
เราน่าจะอันนี้นะเว้ยเราน่าจะแบบอะไรวะถือยันไปแล้วก็ไปหาผีแล้วก็ติดไว้ตรงที่ผีกำลังจะผ่านอะ แบบนี้มันรอนานไง
เนี่ยเราสามารถอยู่ระหว่างกลางม่อนมาอยู่ระหว่างกลางนี้
โอ้ยกลางอาณาเขตเลย
เนี่ยอยู่ระหว่างกลางมันมาทางไหนมันก็โดน
เหมือนได้ยินเสียงแล้วฮะ
มาทางไหนมันก็โดนมันไม่ต้องกลัว
เนี่ยเสียงมาละ
มัน
ไหน
ทางไหน
ฝั่งไหน ฝั่งไหนไม่ใช่เราตายนี่ไงมันมาแล้วเนี่ย เฮ้ย
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อุ
นี้
ย่นี่โดนยันกู
ตอนไปนี่
จีจีน้องชาย
กันกู
โอเค
เครดิตกู
กู
รอบนี้ยากขึ้นอ้าวมังกรทิพย์กูหายรอบนี้มังกรทิพย์หายจริง
มาหากล่องสองอัน
ไอ้รอบนี้คือมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมไอ้ผีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ขอบจอแม่งแดงขึ้นแล้วแบบอาจจะดูยากขึ้นนิดนึงต้องใช้เสียงเอาเฮ้ยเดี๋ยวตั้งค่าเสียงเพิ่มไมค์ขีด
นี่ไงเจอรหัสแล้วเจอรหัสแล้วโอ้ยเจอรหัสง่ายจังวะ
เอ้ยกูเจอยันว่ะ
เจอรหัส
ไม่กูเจอยันที่แปะไว้ข้างบน เป็นรหัสหรือเปล่าวะ
ใครเจอรหัสตู้เซฟบอกด้วยใครเจอรหัสตู้เซฟบอกด้วย
เออ
ใครเจอตู้เซฟบอกด้วย
ใครรู้บอกต่อ <laughs> เทรดมาครับเทรดมา
เอากูได้รหัสแล้วกูได้รหัสแล้ว
เอ๊ะมันมาปะวะ
เหลือแค่ หารหัสแค่หารหัส
คือต้องดูหน้าจอดีๆอะแล้วฟังเสียงดีๆอะ มันดูยากขึ้นอะจอมันแดง
ไม่ถ้าจะดูง่ายๆคือเสียงสับเท้ามัน
ชัวร์
เออกูเจอแล้ว
เจออะไรอะตะกี้
กูก็ได้ดูลาดราวไม่ก็รอมันให้หน่อยกูจะดูรหัส
เออแคปรหัสไว้เป็นงานเป็นการวะรอบนี้ อันนี้เราต้องหาอะไรต่ออะ
มอง ไม่รู้กูจะเปิดตู้เซฟ
ไอ้ตู้เซฟเราเจอแล้วใช่ไหมไอ้กล่องเราเจอยังเอ้ยนี่ไงเจอแอดลอดแอดลอดมองเห็นผมไหม
ไม่กูเจอรหัสแล้วไง
คือแอดลอดมองเห็นผมไหม แอดลอดเงียบไป
ไหนวะ
อ๋อโอเคยังมองไม่เห็นผมใช่ไหม
ไหน
โอเคกูเปิดแล้ว ใช่ป่ะ เปิดไงอะ
ไอ้เหี้ย อยากเห็นหน้าจอมากเลย
เปิดไงอะม่อน
คือตอนนี้กำลังจะเปิดอะไร
เปิดตู้เซฟไง
เอ้ยกูเจอกล่อง โอ้โอเค
กล่องมันไง
แล้วเหมือนต้องหาอีกกล่องแฮะ เออฮะอ๋อฮะ แล้วกุญแจเราเจอไหมเนี่ย
ยังไม่เจอผี ไม่เจอมันไม่หากุญแจมันไม่ได้หากุญแจเว้ยมันไม่ได้หากุญแจ
เออ รอบนี้ผีมันวิ่งเร็วแต่เราไม่เห็นผีเลยฮะ
ไม่ได้ให้
เอ้ยนี่ไงพศ เจอมึงละ เอามึงไม่เห็นกูเหรอ
มึงอยู่ไหน
อ้าวเอาแล้วไงแอดลอดก็ไม่เห็นกูมึงก็ไม่เห็นกู map นี้มัน map อะไรกันวะเนี่ย
กูเห็นแล้วหลอดกูเห็นแล้วหลอด
อ๋อแต่ไม่เห็นกูคนเดียวโอเคปักอีกแล้ว เอามันเกี่ยวที่อวตารปะวะ เฮ้ย
เนี่ย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ใช่ไหม
ผมเปิดรหัสแล้วอ่ะมันยังไม่ติด อ๋อเนี่ย open นี่ผมเปิดแล้วมา
ได้อะไรได้อะไร
เจอกุญแจ คุณเจอกุญแจกับเหรียญได้กุญแจได้กุญแจ
โอ้สวยสวยสวย
หากล่องให้กูดิกล่องที่มึงบอกว่าเจออะ
กล้องอยู่ด้านล่างกล้องอยู่ในล่าง
ใช่เออกล่องมันอยู่ด้านล่าง ไอ้พศ
แต่ผีมา
แต่มันก็อยู่ด้านล่างแต่มันก็อยู่ด้านล่าง
หันหลังกลับมาหันหลังกลับมา เดี๋ยวมันล่าเหรอ
แต่ผีมันมา มันล่าเนี่ยเสียงสับตีนไม่เนี่ยเห็นปะ
โอเคกูอันนี้เลยกูซ่อนเลย โอ้โหสับตีนไวมากไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่ามา
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แอดเราตายไหมเนี่ย แอดเราตายไหมเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วมึง
หลับแป๊บ ตายปะวะ
เฮ้ย
ต้อง
มันย้อนกลับมา
คือมันมองไม่เห็นตัวไง
มันย้อนกลับมามันย้อนกลับมา หรือเปล่ามันย้อนกลับมาปะวะเสียงสับตีนยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลย
ตาย
อ้าวตายเหรอ เชี่ยเอ้ย มันย้อนกลับมาไอ้พศ
ตอนนี้ต้องเสียงคือ ผมมองไม่เห็นตัวเองแล้วไม่ต้องกระดูกว่าบ้านไม่แอบอยู่ในตู้
โอเคโอเคไอ้พศ
เรามองไม่เห็นตัวบ้อนเราไม่เข้าตู้ไม่ได้เลยเพราะว่าบ้อนอยู่ในตู้มองไม่เห็นบ้อน
ไปพศเหลือแค่เราสองคนละ ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ย การต่อสู้ครั้งนี้มันย่อมมีการเสียสละ <laughs> เสียเด้เสียสละไป
ตัว
ตรงไหน
สองคน
ตัว
พศอยู่ไหน พศ
อีกฝั่งอีกฝั่งไหนไอ้ห้องที่มีโตเยอะๆ โอ้ไอ้ตัว กูบอกห้องใกล้ๆบันไดมึงไปไหนของฝั่ง
พศมึงอยู่ชั้นล่างเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะลงไปข้างล่าง
เลี้ยวซ้ายเออนั่นแหละ
เจอยัง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบมันจะมีกล่อง
เออนั่นแหละเจอแล้ว
นี่ไง
นี่ไงพจน์กูอยู่กับมึงละโอเคได้ยันแล้ว yes เค โอเคครับแล้วก็รออ้าวทำไมเราไม่หาผีวะ เราจะรีบแปะทำไมเอ๊ะเหมือนมันมาปะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ มันมาแล้ว
นี้โอเคหลบมันนี้ มาสวัสดีจ้า
โอ้ยโคตรชิลโคตรชิลโอ้ย GG โอ้ยโคตรง่ายโอ้ยไอสัตว์เริ่มไม่ง่ายแล้วไอ้เหี้ยรอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เห็นกูไหม
เอ้ยไอ้รถเปิดใหม่ด้วยไอ้รถเปิดใหม่
ไอเราเกินไปเหรอ อ๋อ อันนี้มึงเห็นกูไหมเนี่ย
นี่
ไอ้เหี้ย รอบนี้คือมันมีเสียงซาวรบกวนด้วยหน้าจอก็แดงแบบแดงเหมือนตอนที่มันมาเลย เน้นฟังเสียงครับ
เอาจริง เอาจริงตราบใดที่ผมไม่กดอันนะไม่กดตรงสีแดงมันก็จะไม่กลับไปที่จุดเกิด
อุ้ย
เออใช่ถ้าไม่กดไอ้ปุ่มแดงมันก็ไม่ออกให้
อ๋อโอเค
คือเหมือนกดปุ่มแดงคือการกลับล็อบบี้อ่ะ
เจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว
เจอกล่องอันนึงแล้วก็ อีกกล่องปะ
ต้องหากระดาษอะกระดาษที่มันติดอยู่ตามกำแพง
เอาไอหลอด
ก็เซฟ
โอเคเอ้ยเอา
อย่ามาห้องนี้ผมอยู่
มีการไฟกระพริบด้วย
อย่ามาห้องนี้นะผมอยู่ห้องนี้
เอ้ยเจอ safe
มั่ว
อย่ามา
เจอ safe
ตู้เซฟอะไม่แต่หารหัส
อ๋อหารหัสเนาะ
ต้องหารหัสเพื่อเอากุญแจกุญแจอยู่ด้านใน
เอ้ย แล้วมันแดงขนาดนี้จะเล่นไงวะเนี่ย ไออันนี้คือเห็นกันไหมเนี่ย
เห็นแค่หลอด กูเห็นแค่
เหมือนได้ยินเสียงปะวะ โอ้ยเน้น speedrun เลยครับตอนนี้
มาเปล่าวะเอ็กโคแบบ
กูว่านะกุญแจน่าจะอยู่ชั้นบนว่ะ
ไม่รหัสต้องหารหัสด้วยเพื่อ
ใช่ทั้งกุญแจทั้งรหัสเนี่ย
เปิดตู้เซฟเอากุญแจ ไม่ต้องเอารหัสไอ้กุญแจอยู่ในตู้เซฟ
ไฟ เออหาทั้งสอง รหัสคอยดูกำแพงด้วยนะ
ไอ้ตามกำแพงในห้องอะ ในห้องนะ
ไอเชีย กูว่านะมันสับตีนแตกแน่เลยว่ะรอบเนี้ย ไอ้เหี้ยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแหลกเลย
มัน เอ้ยแต่ตอนแรกมันก็เดินช้านะทำไมมันสับตีนแตกเลยวะ
สงสัยมันมีเราเป็นเส้นชัยมั้ง เอ้ย
ไอเสียงแบบนี้มันมาเปล่าวะ
ไอ้นั่นแอดลอดนี่นะกูตกใจหมดนึกว่าใคร
มันมาเปล่าวะ
โหย กูเกลียดซาวไอ้เหี้ยซาวแม่งทำให้อันนี้ เสียงมันไม่ชัดเจน หารหัสเนาะ ไม่มีว่ะห้องนี้ไม่มี
กำแพงในห้องอะในห้องเท่านั้นนะ
เดี๋ยวแอดลอด
ด้านนอกไม่มี
แอดลอดแปลกๆอะแอดลอดแปลกๆอะ ไอ
ไม่ผมกดเดินไม่ได้ไม่รู้กดเดินมันเป็นที่อะไรผมก็เลยต้องบินเราเนี่ย
โอเคอนุโลมให้ นุโลมให้ หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ตามกำแพงเท่านั้นนะตามกำแพงเท่านั้น
ไม่ ไม่งั้นผม
โอเคหาตามกำแพงเท่านั้น
ที่เหลือไม่มี
ไม่งั้น
กำแพง
ผมก็ต้องแอบตู้อะไม่งั้นผมก็ต้องแอบอยู่ในตู้หาวอนอะ
ในห้องนะในห้องในห้อง ในห้องในห้อง
มันจะมีเอ้ยไม่เห็นเลยเว้ยรอบนี้ หมายถึงไม่เห็นผีเลย ดีละดีละไอ้
มาแล้วโอ๊ยไอ้เราเห็นผีแล้ว
โอ้ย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 ว้า เรียบร้อยสัตว์สับตีนแตกเลย อ๋อไอ้โพสมันอัปเดต
ไป
ให้เราอันนี้ให้เราสามารถดู player ได้ตอนแรกอะมันจะดู player ไม่ได้เว้ยคือเราจะโดนเตะออกเลยใช่ไหม เออ
แล้วแล้ว
เออใช่จริงด้วย
แล้วประเด็น กูวิ่งกูก็วิ่งไม่ได้แล้วจากนั้นกูบินอยู่อยู่ดีกูก็บินไม่ได้
กูอยากลองใช้ไอ้นี่ดู
มันสับตีไอ้พศ
นี่ไง
เรียบร้อยไอ้พศ
มันสไลด์
ตายกันหมดอีมันสไลด์มันสไลด์
มันสไลด์
ใช่มันสไลด์มันไม่ตบแปะเลยอะ เรียบร้อยครับผมอุ้ยมันก็ยากเกินอีมันก็ไวเกิน ถ้าเห็นในคลิปนะคือแบบอันนี้เลยอ่ะมันแบบ <laughs> มันสไลด์มาเลยอ่ะ โอ้แล้วซ่อนตู้ไม่ทัน
ไม่ติด
โอ้มันก็ไวเกินเออ ไวเกิน
ไม่ติดแตก
ไอ้เหี้ยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกไอ้สัส